การขายสินค้าออกไปนะครับแล้วมีการรับคืนกลับมาเพื่อมาเปิดใบซ่อมนะครับ มาดูตัวอย่างว่าต้องมีขั้นตอนยังไงบ้างนะครับ อันดับแรกเรามาดูสินค้าที่จะใช้ในตัวอย่างนี้กันก่อนนะครับ สินค้าตัวนี้นะครับมี setting ที่สำคัญก็คือ ตรง Inventory นะครับ เรามีการเซตว่าเป็นสินค้าแบบมี Serial นะครับ แล้วในสต็อกของระบบเราตอนนี้นะครับ มีสินค้าตัวนี้อยู่ 10 ชิ้นนะครับ มี Serial running แบบนี้อยู่นะครับ จากนั้นเราไปเปิดใบเสนอราคา 1 ใบนะครับ จากนั้นก็คือ confirm ตัว order นะครับ เพื่อให้ระบบสร้างใบ delivery order หรือใบส่งของขึ้น 1 ใบนะครับ สินค้าตัวนี้นะครับ ระบบเลือกที่จะดึงเอา serial ตัวนี้ขึ้นมา ส่งมอบนะครับ เราก็ทำการ validate นะครับ ถึงจุดตรงนี้นะครับ ถ้าเกิดเรากลับไปดูที่สต็อกของสินค้าตัวนี้นะครับ จะพบว่าสต็อกเหลืออยู่ 9 ชิ้นนะครับ แล้วระบบตัด serial เบอร์ 1 ทิ้งไปแล้วนะครับ หายไปแล้วนะครับ ทีนี้ในสถานการณ์ที่ ลูกค้านะครับพอได้รับของไปแล้วเรา อาจจะมีปัญหาแล้วก็ขอคืนนะครับ ที่เราต้องทำนะครับก็คือเราต้องไปค้นหาตัว Sale Order นะครับ ที่เราเคยเปิดไปให้เจอนะครับ แล้วเราก็จะพบ ใบส่งของใบนี้อยู่นะครับ นี่คือใบส่งของที่เราเคย ตัดสต็อกออกไปนะครับ ใบส่งของใบนี้ก็จะมีปุ่ม Return รับของนะครับ แล้วก็กดนะครับ แล้วก็ยืนยันนะครับว่าเราจะรับของอันนี้กลับเข้ามาไว้ที่จุดไหนในคลังนะครับ อันนี้เราเลือกรับกลับมาที่จุดนี้ก่อนนะครับ เราก็ Return นะครับ จากนั้นเราก็กดปุ่มยืนยัน Validate นะครับ ถ้าเรากลับไปดูที่สินค้าตัวนี้ใหม่นะครับ จะเห็นว่าในสต็อกนะครับ มีกลับมาเป็น 10 เหมือนเดิมนะครับ มีสินค้าที่เคยขายออกไปแล้วก็รับคืนกลับมาก็คือ serial ตัวนี้เบอร์ 1 กลับเข้ามาครับ จากนั้นนะครับเราก็ไปเปิดใบ Repair นะครับ การเปิดใบ Repair นะครับ ใช้งานผ่านแอป Repair นะครับ เราเลือก Customer ที่เราต้องการนะครับ นี้นะครับ เลือก Product ที่เราจะซ่อมนะครับ จากนั้นเราก็อาจจะเลือกใบ return นะครับ อันนี้คือ return ที่เรารับ return จากลูกค้ากลับเข้ามานะครับ ตรงนี้ระบบก็จะให้เราเลือกว่าตรงกับ serial ตัวไหนนะครับ จากนั้นเราก็ระบุว่าการ repair นะครับ จะต้องใช้อะไหล่ตัวไหนบ้างนะครับ เราก็กดนะครับ สมมุติว่าเราจะต้องใช้อะไหล่ตัวนี้นะครับ จากนั้นก็คือ confirm ตัว repair นะครับ แล้วก็ start repair แบบนี้นะครับ จากนั้นพอเราซ่อมเสร็จนะครับ เราก็กดซ่อมนะครับ ถึงจุดนี้นะครับ ถ้าเกิดการซ่อมครั้งนี้เราจะต้องมีการเสนอราคาค่าซ่อมนะครับ เราก็สามารถที่จะกดปุ่ม create ตัว quotation ได้นะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็คือมีการสรุปว่าเรามีการมีสต็อก มี product ที่ move ในสต็อกเราในแบบไหนบ้างนะครับ อย่างอันนี้ก็คือมีการเบิกวัตถุดิบตัวนี้ออกไปใช้1ชิ้นแบบนี้นะครับ